เหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 จำนวนการผลิต 600 กว่าล้านเหรียญ ป.ปลารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 สูงสุดถึง 600 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลามาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาบอกกล่าวเรื่องเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ด้วยท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตออกมาโอ้โหมหาศาลเลย ถ้าป.ปลาจำข้อมูลไม่ผิดนี่600 กว่าล้านเหรียญนะนั่นแหละท่านผู้ชมมาเป็นเหตุให้เหรียญที่ ถูกนำมาใช้จ่ายในระบบตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 เรื่อยมาเนี่ยผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ ไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนะฮะนะพูดถึงว่าในวงการนักสะสมตลาดบ้านเรานะก็อาจจะมีปะปายกันบ้างแต่ก็ไม่ใช่ เป็นที่นิยมของนักสะสมขนาดเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะปัจจุบันวันนี้รับซื้อกันค่อนข้างจะยากเช่นเดียวกันนะอย่าว่าแต่เหรียญผ่านการใช้งานแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยยังขายซื้อขายกันยากแล้ว FC เชื่อไหมครับว่า เหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยเวลานักสะสมเขาส่งเนี่ยหลักๆมาให้ช่องป.ปลาเนี่ย เขาขอมาแลกเท่าหน้าเหรียญก็มีอันนี้ป.ปลาพูดจริงนะฮะแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานบางคนเสนอมาบอกมีเป็น100 200เหรียญเนี่ยนี่ท่านผู้ชมว่าป.ปลาได้มานะก็ให้ป.ปลาให้ดูตัวอย่างเนาะก็ยังไงอะแบบแล้วแต่คุณป.ปลาจะคิดให้เหรียญละเท่าไหร่นะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้ที่ป.ปลาพูดเนี่ยเขาส่งมากับเหรียญหลักรายการอื่นมีเหรียญอื่นส่งมาแบบนี้เขาก็ส่งมาพร้อมเขาบอกเก็บไว้ก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนอะไรประมาณนั้นบางส่วนนะฮะบางส่วนเนาะโอเคท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างหลายร้อยล้านเหรียญเนี่ยหากเป็นเหรียญปกติธรรมดานะท่านผู้ชมนะฮะแทบจะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเลยแต่ท่านผู้ชมฮะ ไหนๆท่านก็มีเก็บอยู่แล้วลองสักนิดหนึ่งนะหยิบเหรียญขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะลองดูก่อน โดยปกติธรรมดาเนี่ยเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าหรือว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานฮะนะ ปกติธรรมดาแล้วท่านผู้ชมฮะเขาจะปั๊มมาจัดสร้างมาโดยการ ให้ด้านหัวกับด้านก้อยนะเขาจะสลับด้าน แต่ท่านผู้ชมลองดูก่อนนะฮะ ลองดูก่อนลองพลิกเหรียญดูก่อนท่านผู้ชมฮะลองพลิกเหรียญดูนะยกตัวอย่างเหรียญเก่าเลยนะฮะเหรียญเก่าผ่านการใช้งานไปลองพลิกดูตั้งด้านก้อยขึ้นท่านลองหมุนดูปื๊ด ถ้าเป็นพระเศียรขวางตรงเป๊ะแบบนี้ขวางเป๊ะแบบนี้ป.ปลารับซื้อเหรียญละ200ผ่านการใช้งานนะฮะนะหรือไม่ก็ลองตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนดูตั้งด้านก้อยขึ้นตรงๆนะหมุนดูปื๊ดหากพบว่าเป็นพระเศียรตรงหันไปทิศทางเดียวกันแบบเนี้ย ป.ปารับซื้อเหรียญละ400 บาท ขวาง200ตรง400 บาทต้องเป๊ะนะฮะท่านผู้ชมนะทีนี้ถ้าใครมีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมนะลองดูนะลองไปหมุนดูนะฮะตั้งด้านก้อยขึ้นเช่นเดียวกันนะลองดูก่อนท่านผู้ชมนะอย่าท้อท่านผู้ชมนะลองตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุน หมุนปื๊ดดีไม่ดีท่านผู้ชมฮะท่านอาจจะเจอเหรียญพระเศียรขวางเป๊ะแบบนี้ป.ปารับซื้อเหรียญละ300 บาท ขวางเป๊ะแบบนี้นะฮะนะหรือไม่ก็ถ้าหากท่านตั้งด้านก้อยขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะแล้วลองหมุนเบาๆหมุนรอบตัวช้าๆเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ป.ปารับซื้อเหรียญละ600 บาทกันเลยทีเดียว เนี่ยท่านผู้ชมไปลองดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่งใจถอดป.ปาเชื่อว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ไม่ว่าจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านบางคนอาจจะมีเก็บสะสมไว้เยอะนะเก็บมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เลยนะ ก็ท่านผู้ชมฮะผ่านมา60 กว่าปีแล้วเนี่ย เชื่อว่าบางคนบางท่านยังมีเก็บสะสมกันเยอะอยู่ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นก็ใครที่มีนะฮะใครที่มีหรือว่าเหรียญปีพ.ศ. 2500 ชนิดราคาอื่นก็เช่นเดียวกันว่าจะเป็น5 สตางค์10 สตางค์20 25 สตางค์แบบนี้หรือ50 สตางค์บาทหนึ่งนะลองไปหมุนดูท่านผู้ชมฮะลองไปหมุนดูนะ ลองหมุนดูถ้าหากว่าอย่างที่ป.ปาบอกไปหมุนด้านตั้งด้านก้อยหมุนปื๊ดถ้าขวางนะผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่200ไม่ผ่านการใช้งานถ้าขวางเริ่มต้นที่300นะถ้าหากตั้งด้านก้อยขึ้นนะตั้งด้านก้อยแบบนี้เอาหมุนหมุนปื๊ดใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นเหรียญใหม่เนี่ยขวางอย่างนี้ป.ปารับซื้อเหรียญละ300ขวางนะฮะถ้าตรงเป๊ะป.ปารับซื้อเหรียญละ600 บาทใครที่มีฮะใครที่มีด่วนแล้วท่านผู้ชมฮะใครที่มีฮะติดต่อเข้ามาเลยนะ ติดต่อเข้ามาท่านผู้ชมฮะเราซื้อขายผ่านทาง ไลน์นะ add ไลน์เพิ่มเพื่อน PA119922 และอีกไลน์นึงก็ P.PA333 ป.ปายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน หากท่านมีตรงตามที่ป.ปาประกาศรับซื้อไปโอเคเนาะฮะท่านผู้ชมฮะ add ไลน์มาสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเล่นไลน์ไม่เก่งเล่นไลน์ไม่เป็นเพิ่มไลน์ไม่เป็นก็ให้ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องข้างบ้านนะฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะอยู่ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนะ P.PA 333 แล้วก็ PA119922 เรามีอยู่2ไลน์นะไปเพิ่มเสร็จปั๊บก็ถ่ายรูปเหรียญนะถ้าเป็นตะหนีบไม้แล้วก็หมุนมาท่านผู้ชมฮะหมุนมานะถ้าเป็นพระเศียรขวางพระเศียรตรงเรายินดีฮะป.ปายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน อย่าลืมนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้มากันแบบคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใครมีเหรียญ25 สตางค์ลองฮะลองสังเกตดูถ้าเป็นที่ป.ปาเหมือนป.ปาประกาศรับซื้อไปรับซื้อสูงสุดเหรียญละ600 บาทกันเลยทีเดียว